ไปนาะกต็แดบนงกินอยู่ต่อจะไปกอดแล้วนะบ <c oughs> องานผั <c oughs> อกอด สบายดีสบายดีพี่น้องไฟเบิร์ดสูง่าสุขคนเนาะเอ้ยห้อนดิพี่น้องเอ้ยหากาคืนมาตะเกียวเขาะพี่น้องเลยอันคิดยากคิดยากสมเนาะก็เลยอันชวนน้องสาวเพิ่นมากินมะขามบหาก็ไปเอามะขามมาเนาะบาได้ถ่ายพี่น้องอีฟซีเบิ้งซันดิเดย์ยังสดๆใหม่ๆเลยใบยังไม่ทันได้เหยียวซ้ำเนาะบได้ล่างเพราะเพราะว่าหากาไม่เหตุตกดินเนาะมีแต่โกกันพี่เนาะเอออยู่สูงอืมมาเนาะกินน้ำกันเนาะโอ้เห็นอะไรพี่น้องสิได้เห็น โอ๊ยออมามาพี่น้องอืมจะบอกอะไรมามามาปุกลุกเจ้าสื่อ,อยังบอกพี่น้องเอฟซีเนี่ยบอกพี่น้องเอฟซีเนี่ยน้องมาปุกลุกสื่อ,อยังสปุกเด้ออืมเป็น <laughs> เคิร์นกล่องพี่น้องโอ,อ,อ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคันจากล่างกับโมเป็นยังมีเดียวเหากัน คือหน้ามาเผื่อแล้วนะไล่ได้ปลุกลูกอ๋ออ๋ออมาชิมตาตซึถวยแจ่วเฮาโอ้ยถึกถึกหน้ามาว่าชิมาลซางพักขันยงซี่ใชขนยงงงงงมาว่า,าพี่น้องกินน้ำกันเนาะว่าชิโงเบเกะพักขันยงก็กินไปตะบัดปุกลูกได้เป็นคนอันปีนเอาเนาะพี่น้องเนาะอนัอนอนี้ค่ะน้าปุกลูกเป็นคนปีนเอาเน้ <laughs> เอาเอยจามาเลี้ยงไหมอ้ยดือดีนี่มีเวียดบอเบิ่งสองสตา,างนี่เนาะพระเด็นมันเวียดนี่มาเอาเด้อมาสตางค์นี่เต็มที่ยังอยู่กินกินอหรือสดรูเสบหูเจ๋ออืมนัานก็ควรจะเปี่ยวของามรลายพี่นนอะบุกงามเกี่ยว พอมันอยู่แคมนองเด้ออืมเจ็บปากเลยเจ็บแข่วกันยังอยากกินเป็นแข่วซาหรอบดีจะเจือเาคำนะทอนพอไว้ไว้แจ่วกาแจ่วแต่งแนละ้วพี่น้องอ่ะแจ่วแต่งลงไปกรอส่กมักตัวดิน Blake quay sang hạng mhm mhm ừ, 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 mhm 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 Ừ. Ừ. ừ, ừ, ừ. สวงเลยนี่มืนกว่าขยงอ่ะให้แบโอเคปากันยงอย่ใช่ไหมม่กินมีแต่ปากันยงแก่ๆซะ่ไมโอ้ยห้นทำที่ลงอัน ก็คือคนมาผักโนลกลมกับบุหรี่างเลยเนาะพี่น้องเนาะล่างผักขันยงแล้วผักขันยงยอดมันเนาะ เขาพบอปกุกเบ่ปันไดฮเมีอ่างเขาเพ้นเท่ากัเข้าเพ้นเท่ากับเป็นแกง้งน่อไม้เาไปหมเขาเพ้นเท่ากับเป็นแก้น่อไม้ อกอดฮะ้าน้องก็เติกแบบนนองก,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 กินอยู่ต่อจะไปกอดเลยนะบองามผักขอดไปจะไปกินงามองเหี่วยวไปจังกินฟ่วงไม่ได้นะ มันโมเมนแนวแนาลงเกี่ยวพี่ก็ังกินะพิสูดนะจ๊ะบู๊บหมูอยกเขาก่อนคนคนคนอืนนนอ้อย่างอื้มห้กินให้หัว เจ็บเด้อเจ็บแข่าศ้าตอนนี้หน่อยเป็นแขวแมงเจ็บเจ็บไหมายังเป็นแขวาเ้าอยู่ถอนออกบัตมาแล้วทอนออกบัตรมาแล้วเนาะเจ็บเมื่อหนึ่งกับหนึ่งอะทำที่ท่ายเนาะเราจะลงไปเกี่ยเขาอีกทีก่อน่ทำที่่ายทำ่ บันนึงบันนึงมาทำที่ใต้ห้องอนทำท่้ก่อนอย่าเงยัวทที่ก่อนที่ใต้ที่นที่้สุดอืมกินังไน่ยออ้ย่าไมาเยอะปาก ยุยุดย e ุอ mm ืม hmm. mm ัน hmm. ส mm ีม hmm. mm ันมาไปมาคำสุดท้ายดีปะเนบ่ต mm ัว hmm. บ่ตัวแล้วอืน่นอ่องี ซุกบนเลยเด้อนี่เด้ออืมลมผัดมาไว้อ้ยเนาะหน้าสะท้ยกับบนงามบนบอน่อเนาะอยู่ทางบ้านอื่นนั่นเขาดำไห่ดำนา่ะงาม่นนี้ออีเนาะเขาจงก่ะงามพ่ะนะ การสามสาไทยเขาเอื้อกปานกามาเถอะเพอาะเขาเอื้อเอาขี่ได้อีกช่ำเนาะเพราะว่าปีนี้หาหน่าสีไข่กว่าตุ๊กปีตุ๊กปีหฮันนี่นี่เป็นแบบนี้เนาะนี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบสิโบงงามปันใดไอย่มให้นั่นล่ะก่อยไปเลยบรรดาสะททยยางกระหูเนาะว่ามันเหมยยางมาแต่ เดี๋ยวคนเห็นบอกโกกตาลนะผูบเ,เป็นหน้าวัวคันไดน้เนาะคันได้นิดๆนะโตะนี้แหละเป็นโตที่เหมาะสมที่ซูดมือนี่นะมันก่อยไปเลยเด็ดๆใบมันในะแบบมันเหี่ยวไปเลยลงมือเลยจ้า ซุกบักไลยหายหนึ่งพอดีได้เกี่ยวติดต่อกัรไปไผักเลยนะช่วงนี้เกี่ยวจนและไปแหละเบื่ตัวหนึ่งซุกแล้วก็ตัวหนึ่งนังเป็น้องาะเกี่ยมเกี่ยมกับบ้านอืนฝากเจริ่จอริอยู่หูหนาจะได้ถือบังลำมเมื่อ โหกหกนาะพี่น้องเนาะกระโตชาวไทยนี่แล้วก็ของเนาะขาดไม่ได้เลยชาวไทยผู้ชื่อว่าทื่งของละมานทันใดพี่น้องมือนี้หันได้อันได้แมงมันอืมได้แมงมันพี่น้องเลยนี่นะเขอลงก็จักบาทหนึ่งน้องในมุมมันกระตะกระแตยนยาวผู้หวัวตากระแตียนยังพี่น้องนี่เดอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นจักเอิญว่าก๊า ตะเต็นอีหยังเนาะแต่ว่าชาวไทยหันบ่ฮู้อันนี้ก็คือเป็นช่วงยามแลงเพี่น้องสี่โมงสี่โมงตอนนี้เด้อ4:00นก็สิวัน5:00นแล้วแต่ก็ยังแดดเดเห็นบ่แดดทางหลังชาวไทยแดดแห้งแหงแทกมือโอ้ยดำสับกันมืันหันได้แมงมันไปขัวกินเนาะพี่น้องเป็นข้าวแลงผู้เชี่ยว่าเฮาสิได้ ชิด้คงกินเพิ่มแล้วเนาะเพราะว่ามาสะทายหันพี่น้องเลยเห็นอันเห็นหนูเห็นหนูหน,น,นาเนาะดอว่าเขาสิเอานูนาไปเห็ดน,นันราบหนูนาบ่เนาะสิด้หนูไป<อ>เพราะว่าข้างล่างสะทายนี่มันเป็นกกตาลน,นะพี่น้องเนาะกกตาลมันแบบมีหนูมีเจียอาศัยอยู่ในหันเนาะทั้งลุมพื้นม,มันก็มันชะมีแบบพวกแมงคาม,มานะเออแมงคามแต่กับบริขุดเบิ่งเนาะ พราะว่าพี่ก่ยไปซื้อเนี่ยเห็นเห็นในบนหากมันถ่ายในาเวลาเทาไทยหน้าเลยหากมันเปื่อยมันยังมันลงไปหลุมเลยเห็นแบงคามอนะไอย่างเงาะนักกีฬาเี่ยแหละเละนาะตะก,กตนเตนนี่ยจังฝั่งไทยเอินญไปตะกะแตนอย่างนี้คอมเมนต์บอกหายสาวไทยในเด้อพี่น้องเดองง้อะหน่ะหนังพักผ่อนจะในจังเมื่องเนาะหนังอ่างตะกะเตนให้พี่น้อง FC เอฟซีเบิ่งกบอกว่าสิใครใพี่น้อง FC เอฟซีเบิ่งทางในเนาะ จะจับได้แม่จตไทยจับสวยน้ำแม่จตไทยจับมาตรงเขเล่เขาเล่ให้ลงหน่อยหนึงน่งเนาะมาซะเรนแบบหนึ่งพี่น้องว้าวอ่ะสิออกแล้วอุ้ยออกแล้วนี่ไซส์จับแมงมันให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งก่อนี่เอาตัวนี้แล้วกันแมงมันมันได้อีสองสี สองสีตะกั่ตนก็ได้สองสีแสงสมงมันตัวน้อยเด็กยองเดูสีแสดเด็กว้าวนี่ยองไปเออเด็กกัดมือเ้าชได้สีสีเขียวอ่อนกับสีเขียวแก่หนุ่พี่น้องนี่เด็กท้าทีไปเห็ดเมนูวันขวัวกินหนุ่พี่น้องเาขัา่วแมงมันเนาะหรือเปล่าเออต่ว่าขั่วอะไรแสบที่สุดขั่วใส่เกลือหนุ่พี่น้องเนาะ เป็นอาหารหนึ่งปีมีหนึ่งข้างเด้อพี่น้องตัวตัวนี้เด้อมี s u p p o ยามเกี่ยวเขาชนะแมงอันนี้ค่ะในทางฝั่งไทยก็คือสีลายเนาะคั้นอยู่ทางฝั่งไทยลายแหล่เกี่ยวเขา,า,า,กา,า,าเ,เกี่ยว,วน้าแหล่อย่าลืมเนาะเก็บแมงมันข้าวบาแบบบ้านบ้านพี่น้องเอฟซีบวกกินะนะเนี่ยอย่มามันไปพี่เบือ่อเนาะเก็บมาให้ชาวไทยเด้อพี่น้องเด้อเก็บละเก็บละตากแห้งมาให้ชาวไทยเด้อฝากมาให้ชาวไทยก็ได้เนาะเพราะว,ว่าอยากกินแห้งพี่น้องเอ้ปีนี่หันโบลายเนาะแมงมันหาโบลายพี่น้องเอ้ พอแต่ได้พ Col อกิ <Yeah. S 1> นบ่บ่บ่ฮอดถ้วยอ่าบ่ฮอดถ้วยเนาะเอ้ยนั่นแหละปีบังอ่าสีหาปีขึ้นหลังเนาะช่วงสาวไทยยังเรียนหนังสืออยู่มอต้นพี่น้องเอ้ยเอออ่าเฮาก็เก็บหั่นพี่น้องเอ้ยจนบวชวัวเกี่ยวบัดหนึ่งเฮ็ดละสีหาโตเกี่ยวบัดหนึ่งเฮ็ดละสีหาโตแต่ว่าคุบได้ตัวละทรงโตสามตเนาะพี่น้องเนาะคุบน้ำก็จนประธานมาเดี๋ยวนี้หันเกี่ยวเขาจนได้เป็นโพดเลย ยังเพ่อร์เห็นต้นหนึ่งเนี่ยมันได้เป็นง่ไงนะพี่น้องเออหรือว่าคนนิยมกินลายแล้วมันบัวลายบ้างเนาะแต่ว่ากินมาแต่ยังในน้องอ่ะได้พี่น้องเลยแมนงอันนี้ฮะแซ่บแซ่บเนาะตะกี้เอิญว่ะตะกี้หันสเฉพาะชาไทยเองเนาะเอิญฮะพี่น้องเลยแบบเอิญหลินตาประชาเล็กน้อยฮะแหละเอิญแมนยังนะเอออเิญแม่งงงแง่ แล้วสีจกโตอ่อนให้พี่น้องเบิ่งกก็โตอ่อนสีแซ่บกว่าโตแก่เยอะของพุซูชาวไทยดอกนี่สีห้เบิง่งโตสีโตสีอันนี่อ่ะแล้วอย่างเอฟซีเบิง่งกสองสีเนาะนีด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 ดนี่มันจะเป็นสีเขียวเนาะการเปลี่ยนแปลงของสีมาหายให้พี่น้องมันก็นสิขึ้นกับพืชที่มันกินเนาะ คือตัวนี้ค่ะมันก็กินแบบตัวเขียวๆมันก็กินหยากินช้างไปเนาะแต่ก็ตัวเหลืองๆนี่มันก็มันก็สิเออตัวเขียวๆมันก็สิกินแบบพวกเข่าอ่อนกุใบเข่าอ่อนๆเขียวๆนะพี่น้องนาะโตมันก็เขียวอตามชาวไทยเซิร์ชเบิงในโทรศพัพท์ดอกมันสิกินพืชเนาะส่วนตัวถี่มันเป็นสีบัวหรือว่าสีบสบบแบบบัวแดงขนาพี่น้องมันจะออกแงดงๆหน่อยนึงแล้วก็ จะเป็นอมสุพูมือน่ะมันก็บสิกินพวกเป็นพืชพืชที่มันเป็นแบบสีแดงนะพี่น้องยกตัวอย่างตัวนี้เนาะนี่นี่ยกตัวอย่างเนาะสีของมันมันมีลายสีดอกอีกตามแต่ว่าส่วนละหาเขาสีเห็นแต่สองสีนี้เนาะส่วนลรกกับลักล้วก็เห็นสีเขียวเนาะต่อมากับเป็นสีแบบนี้สีพื่งนะเออฮู้่าสีเอิ้นสีหยังนี้เอามันออกเท่าๆเลยส่วนสีบัวเนาะ ส่วนตัวที่มันเป็นสีบัวหรือว่าสีออกสีออกแดงๆนาพี่น้องนี่มันก็สิเป็นแบบสีคือนี่นี่แดงๆแบบสีเนาะมันก็สีเป็นแบบมันจะกินแบบพวกพืชที่มันเป็นใบแดงๆมันก็เลยเปลี่ยนแปลงไปตามสีของมันเนาะหรือว่าบางคนกล่าวว่ามันอาศัยมันก็สามารถเปลี่ยนสีนู่นนั่นนี่โอ้สตรเบอร์่กระบอกใจดอกแต่ว่าลักๆแล้วความคิดเห็นสตรเ์ก็คือมันเปลี่ยนแปลงไปตามพืชที่มันกินว่ะสันสาหลักๆก็มี สีเขียวตัวเอกเลยต่อมาก็สีแบบสีเพืองอันนี้สิสีแบบเพืองเลยอยดิแบบนี้แหละเนาะก็สีเขียวแบบสีแล้วก็ต่อมาก็เป็นสีบัวสีบัวแก่แบบออกแดงเนาะอืมจะสีตามสีอะไรแต่จะเกิดมากจะเห็นสามสีนี่แหละแต่ว่าเกิดมาเคยเห็นเธอเดียวสีแดงนะตัวเดียวปีกกับสีแดงยังกับสีแดงเห็นอยู่พูนอยู่หน้าของน้องน้องนางน้อยพี่น้องเอาะเออแล้วก็ ได้มากกับโอกากินต <laughs> ้อยเพราะว่าตอนหายังน้อยอยู่เนาะยังน้อยอยู่แล้วก็คิดว่าเออไปป้ามันไปขยายพันธุ์มาสั้นป้ามันไปขยายพันธุ์แถมมันแดงเบือถุงหน้ามาสั้นเนาะเออเอาจะกินตัวแดงๆเหมือนมาสั้นอ่ะหล้วก็กจนใหญ่มาจนเฮียนจบมเจ็ดกัยังโบเห็นตัวแดงๆนะปล่อยไปโบเห็นโบเห็นจ็คโต เป็นแดงๆอ,อ่อะพี่น้องหมากคือหมากคือหมากกระทันหน่อยหมากคือหมากตะโกปะนะหมากแดงๆนี่เนาะือว่าเป็นหมากสีม่งมงวงๆนะคือเบอร์รี่บอกเขาเน,นี่ใบตัวมันอยู่ต่างประเทศมันก็สีกกใหญ่กว่านี่เนาะแต่ว่าอยู่หน้าเฮามันเป็นกกหย่าแบบนี้จะไทยคิดว่าหรือว่ามันขยนายพันธุ์บอก คิดไปเองเนาะพี่น้องเนาะคิดไปเองเอยเองผมบอกโอ้ยบ้านเขาก็มีรถเบอร์รี่อีกเขาเด้อสิแหละจักลูกช่างเขาเก็บเนาะเอาเอิญผมเป็นเนาะเอิญรถเบอร์รี่เนาะมันสิเป็นใบแบบสิแหละแต่มันสิเป็นใบใหญ่คนนี้มันเป็นกูแข็งๆเห็นเขาเอาอันกระจกกระจกส่วนเอาส่วนเอาเด็พี่น้องเออซาเทละมักเบิ่งแทะเขาอันจักสาวยังนะเพิ่นเอาลงมาอยู่ต่างประเทศเพิ่นะไรพี่น้องเลยอืม สราทัาก็เลยคิดว่าโอ้คือสีม่วนคือสีแ่บนะเออจากสารสชาเป็นโรใดนะพี่น้องเนะาะก็ล<อ>่ยายหาเลยขอโทษเด้อพี่น้องคอยดึงยหยาเหนื่อยพี่น้องเว้ยเหนื่อยเบาหัวตอนนี้ค่ะเทียงอยู่ไกลแหงเนาะเขาเห็ดเรียกแล้กกะ ขี้ข้ามท่อดกอย่างเมื่อเพราะว่าอยู่พี่มันเย็นนะพี่น้องออขี้ข้ามย่างเมื่อเพราะว่าอยู่พี่มันเย็นพี่น้องอยู่พี่มันก็เป็นใบได้ไนยะเดี๋ยวลมกับพี่น้องเอฟซีแล้วสวลายกับสีดีเมื่อเที่ยงแล้วนะพี่น้องเนาะต่อมีมะน,นี่มานี่มานี่เร็วๆมานี้เรื่อยๆนี่มามาทำไมมะนี่มะนี่มะนีป่ปะ บอกลาพี่น้องเอฟซีไปไปไปบอกลาพี่น้องเอฟซีไปไป<__>นี่นี่นี่กล้องนี่โอ้ดิเบิ้งไหมพี่นี่กล้องน,ะน,น,นี่จะไม่ขึ้นมานจะพี่น้องบราปวดข้อใจยังด้วยสำหรับคลิปนี้สาวไทยกับซีคอลาไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องเด้อเฮามาพอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ทำม,มาอพอกันในคลิปหน้าสำหรับไพทีเบิ่งคลิปชาวไทยจนจบก็ต้องขอขอบอกขอใจหล,ลายๆเด้อมือหนา้าามพอกันใหม่คลิปหน้าเนะาะคลิปชาวไทยกันเอ้ยแต่อยู่ทงหายทงหน้าพี่น้องเอ๋อบดไปเที่ยวไป็ยังดอกบุญชงเฮือกระบาด้ไปบด้ไปนเท้าเนาะค่ะแต่ไม่อยากพี่น้องเอ๋ยเอย,ยายาซอคั้นบาลาแล้วกันนี้หมิ่นมาเขียวถูบอกลาพี่น้องเอ็ดีไป สำหรับคลิปนี้สัทยากรลาไปก่อนเด้พี่นองเดิมไมือหนามาพอกันใหม่เนาะขอกล่กาความว่าสบายดีใส่ถุงมือพิเบือษ